อืม วันนี้แสงเข้าพอดี ก็เลยถ่ายมาให้ดูนะครับ แตกลายงา original เห็นไหม เนี่ยจะเห็นชัด นะครับ อันนี้จะไม่แตกเหมือนที่ Fender ทำขายนะครับ original ให้ดูกันชัดๆเลย อันนี้คือทำเหมือนกับว่าโดนครับเนี่ยไข่ลงตามร่องที่แตกนะครับ เราดูกันชัดๆ แต่พอดูไกลๆก็นี่ครับ จะมองไม่เห็นรอยแตก แต่พอดูใกล้ๆ ตรงนี้แตกโหดมาก เห็นไหม ช่วงขอบนี้ก็จะเห็นชัดเลยเห็นไหม เป็นคลื่นมาเลย นี่ข้างหลัง พอไกลๆก็จะไม่เห็นรอยแตก ข้างหลังก็เยอะนะครับ แตกยับเลย สีเป็นไนโตรเซลลูโลสร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สีเป็นไนโตรร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม จะดูไกลๆก็ original ครับ สีแบบ original ไม่ตัวนี้เป็นกีตาร์ทำใหม่นะครับ ไม่ใช่กีตาร์ original แต่เป็นทำสีแบบ original โอเค